มาพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ รัฐมนตรีพาณิชย์ค่ะ นางสุปจีสุธรรมพันธ์ก็ได้ออกมาชี้ชัดนะคะ ในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจรอบล่าสุดค่ะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้เดินหน้าใน สาม ระยะช่วยน้ำท่วมแบบไม่รอช้าค่ะ เริ่มที่ระยะแรกนะคะทำทันที ส่งของอุปโภคบริโภคนะคะ ลงพื้นที่ทั้งวัตถุดิบอาหารเข้าโรงครัว ช่วยประกอบอาหารแจกผู้ประสบภัย ประสานเอกชนนะคะ ห้างนะคะ ลงของลงเงินช่วยด่วนสุดๆค่ะ แล้วก็ยังคุมเข้มในส่วนของราคาไม่ให้แพงเกินไป และไม่ให้กักตุนด้วยค่ะ ในส่วนของระยะที่สองนะคะ เป็นเรื่องของการฟื้นฟูบ้านรถของใช้จำเป็นนะคะ อันนี้นะคะเริ่มแล้วค่ะ ทำคู่กับการเยียวยานะคะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เร่งประสานห้างนะคะ ให้ลดราคาสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ซ่อมไฟฟ้าไม่ให้ขาดตลาดค่ะ พร้อมจับมือนะคะกับ เอส ซี จี ส่งวัสดุก่อสร้างนะคะ เข้าพื้นที่ให้ทันใช้ค่ะ แล้วก็ระยะที่สามนะคะ มหกรรมธงฟ้าเคลื่อนที่ค่ะ เน้นของจำเป็นราคาถูก จัดจุดขายนะคะ ให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ เอาธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ ลงพื้นที่เปิดโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะคะ จะคุยกับการคลังนะคะ ช่วยอุดหนุนค่าแฟรนไชส์บางส่วนด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ก็เร่งช่วย เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งทุนง่ายขึ้นค่ะ อำนวยความสะดวกนะคะ ในเรื่องของเอกสารใบอนุญาตใบจดทะเบียนให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะ ลุกขึ้นมาค้าขายได้ไวฟื้นตัวให้เร็วที่สุดค่ะครบทุกด้านนะคะ ทั้งเรื่องของกินของใช้ ของซ่อมบ้านซ่อมรถ และก็โอกาสทำมาหากิน เดินหน้าช่วยแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ